สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวยางพารานะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ เราจะมาพูดเร็วกระชับคลิปนี้สั้นๆได้ใจความนะคะ มารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกท่านขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับราคายางพารานะคะ อ้างอิงมาจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบสามบาท สี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานวันนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นประกาศราคากลางนะคะ เปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะมียางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบสี่บาท หกสิบสาม สตางค์นะคะสำหรับยางแผ่นรมควันชั้น สาม นะคะ ไม่อัดก้อนอยู่ที่ สี่สิบหกบาท เก้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และก็ยางก้อนถ้วยนะคะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาท หก สตางค์นั่นเองนะคะ ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือเป็นประกาศราคากลางการเปิดตลาดวันนี้นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ